วันนี้วันที่ สิบ เดือนพฤศจิกายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ตรงกับวันลอยกระทงของปีนี้นะครับ เราจะเห็นว่าขณะนี้พี่น้องหรือแม่ค้าในตลาดอัศวินนะครับ ก็จุดประทีปกันเต็มตลาดเลยนะครับ จริงๆอยากจะให้เขาดับไฟแล้วก็ เอ่อ เหลือแต่แสงเทียนน่าจะสวยงามมากนะครับ อันนี้คือตลาดอัศวินยามค่ำคืนของคืนวันลอยกระทงนะครับ เมื่อประมาณปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะ วันลอยกระทงนี้จะตรงกับวันที่ สิบเจ็ด เดือนพฤศจิกายนนะผ่านมาเกือบ ยี่สิบ ปี ก็เลื่อนลงมาเรื่อยๆ จนถึงวันที่ วันที่ สิบ แล้วนะครับ มันเหมือนกับว่าวันเวลามันเร็วขึ้นทุกวัน อันนี้ก็เสมนะครับ เสมช้างตัว ตอนนี้อายุมันเท่าไหร่แล้วลูกอายุกี่ปีแล้ว
สิบปี
สิบปีแล้วนะ จิ้ว